The Circle คือ
ราชพฤกษ์
วันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นปีครบรอบ The Circle
ค่ะ
อยากจะถามว่าครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ผมมาในนามของอะไร คือมาถ่ายละครเรื่องอะไรอ่ะให้ถ่าย
อ่า เรื่องอะไรเอามือ
มานี่เลยตอนสมัยก่อนๆเลยห้าปีที่แล้ว
เอามือไว้ที่ติ่งหูของเพื่อนคนที่สาม นับไปเอายากไปขอโทษ
เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะ
โทษค่ะโทษค่ะ ยากไปยากไป
เรื่องนี้นะครับ เรเรื่องนี้นะฮะ ใบ้ให้คำคำหนึ่ง
อ่ะเอาไปเลย
เล่นเป็นคุณชาล
คุณชอ พี่ตอบเองตอบเองได้ไหมคะไม่ได้ไม่ให้อ๋อโอเคได้ค่ะไม่ได้นะคะ
คุณชาล นะครับ
เดี๋ยวเราจะให้น้องณเดชน์เลือกหนึ่งคน
ได้เลยครับ
แค่คนเดียวเท่านั้นจากคนเป็นแสนแสนล้านล้านคนตรงนี้
เรามีหลายคำถามเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือกเป็นโซนๆไป
เอาโซนไหนก่อนเพราะเรามีสามคำถาม
นะ ผมขวามือนี่ก่อนดีกว่า
โซนขวามือของเรา
เอามือลงเอามือลงนะเอามือลงก่อนครับเอามือลงก่อนนะครับ
เอามือลงก่อนนะคะเอามือลงก่อนค่ะ
คำถามมีว่าละครเรื่องนั้นที่ผมมาถ่ายที่
อย่าเพิ่งหนูจ่ายเอาลงมือลงก่อน
The Circle เป็น เราไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ฝั่งข้างหน้าเรานี่แหละ
ฝั่งด้านนี้นะฮะ แขกผู้มีเกียรติจะตอบก็ได้นะครับผม
ท่านผู้บริหารจะตอบก็ได้นะคะ ต้องเสียงหวานๆหน่อยคุยกับผู้บริหารหนู เชิญค่ะ
คำถามนะครับคำถามมีอยู่ว่า ต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ
ค่ะ
มีความสูง กี่เมตรครับ
ไม่ยากบอกแล้วเอามือหนูหนูระวังต้นไม้หักลูกเอามือลงก่อนอ่ะเอามือลงก่อนนะคะพี่จะนับ
เอามือลงนะครับนี่เรารวมๆนี่นะฮะถ้า
พี่จะนับนะคะ พี่จะนับให้น้องณเดชน์ดูนะคะ
อยากตอบสามารถตอบได้นะฮะ
หมื่นเก้าสิบเก้า นานไปไหมคะอ๋อนานไป
อ่า อ่าพี่นับสามก็ได้เริ่มจากสาม
นานไป หนึ่งสองสามค่ะ
นี่เลยฮะคุณพี่ใส่เสื้อยีนอยู่ตรงพุ่มไม้
คุณพี่มาเลยค่ะเดินมาเลยค่ะคุณพี่
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
เข้ามาได้ไหมถ้าเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวไปมอบเสื้อ
เข้ามาได้ไหมคะเข้ามาได้เลยหนูข้างหน้าเลยลูกเมื่อกี้เนี้ย มาจากไต้หวันมาสิบวันมาสิบวันพูดภาษาไทยได้นิดนิดหน่อยหน่อยเออมีความสุขกลับบ้านไปนอนหลับฝันดีอวดลูกนะคะเออ thank you very much นะคะไม่หันหน้าตอบฉันอีกด้วยนะคะนะคะ